ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการคำนวณอิฐมอญ ให้ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ เพราะว่าหลังจากที่อัพคลิปไปเนี่ยผมก็กลัวว่าเพื่อนๆสมาชิกหรือว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยเข้ามาดูคลิปก่อนหน้านี้นะที่ผมเปรียบเทียบว่าวัสดุชิ้นไหนนะครับ วัสดุอะไรเนี่ยที่มันถูกที่สุดนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการคำนวณจำนวนอิฐนะครับ ที่ผมคำนวณไปผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะกลัวว่าหลายๆคนจะเข้าใจผิดว่า1ตารางเมตรนะครับ พื้นที่เนี่ย1ตารางเมตรเนี่ยจะต้องใช้อิฐมอญตามจำนวนที่ผมบอกไปนะที่ผม เปรียบเทียบให้ดูนะครับ อย่างอิฐมอญเนี่ยผมบอกไปที่230ก้อนใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยที่ผมได้บอกไปในคลิปแล้วว่าไอ้ที่ผมคำนวณตอนนั้นน่ะผมไม่ได้นึกถึงในส่วนของปูนอะไรต่างๆที่เรามาใช้ใช่ไหมครับปูนก่ออะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีที่มันแม่นยำกว่านั้นนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเข้าใจผิดว่าการใช้อิฐมอญในการก่อผนังเนี่ยต้องสั่งมาตารางเมตรละ230ก้อนนะครับซึ่งที่ผมคำนวณตอนแรกเนี่ยผมจะยกตัวอย่างก็คือว่าในความเป็นจริงที่ผมคำนวณใน คลิปที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการที่ผมเอาอิฐมอญเนี่ย เหมือนเอาอิฐมอญเนี่ยครับมาต่อต่อกันโดยไม่มีการใช้ปูนเลยนะครับดังนั้นน่ะจำนวนมันเลยออกมาที่230นะครับซึ่งในเคสแบบนั้นเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ได้ในกรณีที่เอาอิฐมอญไปใช้อย่างเช่นว่า ไปเอาเป็นวางเป็น ที่พื้นอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ต้องใช้ พวกปูนหรืออะไรอย่างเงี้ยไปใส่ระหว่างกลางระหว่างก้อนเขาใช่ไหมครับอย่างนั้นเราสามารถที่จะสั่งมาตามจำนวนที่ผมบอกไปได้จากคลิปที่แล้วนะครับแต่ในความจริงในการก่อผนังเนี่ยนะครับเราต้องมีในส่วนของปูนอยู่แล้วนะครับเนี่ยก็คือมันจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะซึ่งไอ้สีดำๆเนี่ยหรือสีเทาๆเนี่ยตรงกลางระหว่าง ของอิฐมอญของเราเนี่ยมันก็คือปูนก่อนั่นแหละที่เราใช้เข้าไปนะครับปูนอาจจะเป็นปูนก่อสำเร็จอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจะทำให้ปริมาณของอิฐมอญเนี่ยมันจะไม่เท่ากับ จำนวนที่แบบนี้นะครับมันจะลดน้อยลงซึ่งจะลดน้อยลงอย่างไงเนี่ยผมจะมีวิธีการคำนวณมาให้นะครับซึ่งจะสามารถเอาไปใช้กับได้ทุกวัสดุเลยไม่ว่าจะเป็นอิฐมอญขนาดอะไรก็ตามนะเพราะว่าอิฐมอญเนี่ยมันจะมีหลายขนาดมากใช่ไหมครับ หรือจะไปใช้คำนวณพวกวัสดุอื่นๆก็ได้ถ้าเรารู้หลักการนี้นะครับผม ดังนั้นผมก็เลยจะ ขยายภาพในส่วนของตัวอิฐมอญนะครับเนี่ยถ้าเราขยายออกมาเราจะเห็นว่ามันก็จะมีอิฐมอญอยู่แล้วก็จะมีในส่วนของ ปูน ก่อที่เราก่อเข้าไปนะครับ ในตรงนี้นะครับจึงจะทำให้พื้นที่ที่เราจะใช้คำนวณเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปละนะครับผมก็เลยจะยกตัวอย่างก็คือจะตัดมาเป็นพื้นที่ ของอิฐมอญรวมถึง ปูนก่อสำเร็จเข้าไปด้วยนะครับในการที่จะคำนวณนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะครับซึ่งผมอยากให้จำวิธีการนี้ไปก็คือเป็นสูตรนี้ไปแล้วก็จะสามารถเนี่ยเอาไปใช้ได้ทุก ทุกวัสดุเลยนะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักการของมันนะครับซึ่งสูตรก็ประมาณนี้นะครับ คือ อิฐก่อผนัง 1 ตารางเมตรเนี่ยจะเท่ากับ นะครับ 1 หารด้วย จำสูตรนี้ไว้เลยนะครับ หารด้วยวงเล็บนะครับ ความหนาอิฐบวกด้วยความหนาปูนก่อนะครับ แล้วก็เอามาคูณด้วยความยาวอิฐคูณบวกด้วย ความหนาปูนก่อเหมือนกันนะครับ ความหมายคืออะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะ แนะนำนิดนึงว่าไอ้หน่วยตรงนี้นะครับต้องทำให้เป็นเมตรตลอดนะ เพราะว่าปกติแล้วเราจะชินกับหน่วยที่มันเป็นเซนติเมตรใช่ไหมครับ เราจะรู้ว่าอิฐเนี่ยหนากี่เซนยาวกี่เซนกว้างกี่เซนใช่ไหมแต่เราต้องแปลงหน่วยตรงเนี้ยให้เป็นเมตรนะ เพราะว่าไอ้1ตรงเนี้ยมันคือ1ตารางเมตรนะครับ ที่เราเอามาคิดนะครับ เพราะเราต้องคิดหาที่1ตารางเมตรใช่ไหมครับ ดังนั้นหน่วยตรงเนี้ยเราก็ต้องเป็นเมตรด้วยนะครับ ซึ่งการแปลงหน่วยเซนเป็นเมตรเนี่ยก็คือง่ายๆเลย1เซนจะเท่ากับ 0.01 เมตรนั่นเองนะครับ ถ้า4เซนก็คือ 0.04 นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นวิธีการแปลงหน่วยง่ายๆเนาะ ทีนี้เรามาดูไอ้ตรงสูตรตรงนี้มันจะมีความหนาอิฐหนาปูนมันคืออะไรนะครับ คือหนาอิฐเนี่ยมันก็คือความหนาของ ตัวอิฐของเราที่เอามาใช้ในการก่อนะครับ ก็คือ บริเวณตรงนี้นะครับคือเป็นความหนาของอิฐ ส่วนหนาปูนคืออะไรนะครับ หนาปูนก็คือพื้นที่2ฝั่งนี้ครับ ซึ่งพื้นที่2ฝั่งเนี่ยมันคือความหนาอย่างละครึ่งของช่องว่างตรงปูนตรงนี้ที่ผมตัดภาพมาให้เห็นไหมครับ ซึ่งความจริงแล้วมันคือเท่ากับ1ความหนา ผมตัดมาอย่างละครึ่ง2ฝั่งเนี้ยนะครับ พอเอามารวมกันเนี่ยมันก็คือ1ความหนาของปูนก่อนั่นเองนะครับ ดังนั้น อย่างที่ผมบอกไปหนาอิฐก็คือความหนาตรงนี้นะครับ บวกด้วยความหนาปูนก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือ1บวก1ความหนาปูนไปเลยนะครับ เพราะมันคืออย่างละครึ่งนะครับ บวกกันก็คือ1ความหนาปูน ส่วนความยาวอิฐก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ความหนาปูนก็เหมือนเดิมนะครับ วิธีการเดิมก็คือมันจะเท่ากับ1ความหนาของปูนนั่นเองนะครับ ของปูนก่อนะ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยความหนาของปูนก่อที่เราจะเคยใช้กันในอย่างของผมที่ก่อเนี่ย ผมก็อยู่ประมาณ 1.5 เซนถึง 2 เซนประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการคำนวณกันเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ คำนวณอย่างไรนะครับ เอามาดูในส่วนของ อิฐมอญที่เป็นแบบเดี่ยวก่อนแบบเดี่ยวนะครับ ก็คือมันจะมีความกว้างตามนี้เลยนะครับ6เซนยาว 14.5 แล้วก็หนาอยู่ที่3เซนนะครับ ซึ่งในปกติเนี่ยการก่อเนี่ยเราก็จะก่อโดยใช้พื้นที่บริเวณตรงนี้ใช่ไหมครับ มันก็คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็เท่ากับความหนาคือ3นะครับ แล้วก็ยาวก็คือ 14.5 นะครับ โดยหลักการคำนวณนะ อย่างที่ผมบอกไปก็คือความหนา ของอิฐก่อนนะก็คือ3เซนก็คือ 0.03 นะบวกด้วย ความหนาปูนก็คือในเคสเนี่ยผมขอใช้ที่ 1.5 เซนละกัน ถ้า 1.5 คือ 0.015 นะครับ แล้วก็คูณด้วยวงเล็บความยาวก็คือ 1.5 นะครับมันก็คือ 0.145 บวกด้วย 0.015 ก็คือความหนาปูนเหมือนกันนะครับจะได้ออกมา เป็นที่ 0.045 คูณด้วย 0.16 นะครับจะออกมาอยู่ที่ประมาณ139 ก้อนนั่นเองอันนี้เป็นจำนวนอิฐมอญที่เราควรจะสั่งมาจริงๆนะครับต่อ1ตารางเมตรที่เราจะใช้ในการก่อผนังนะครับไม่ใช่230อย่างที่ผมบอกไปนะถ้าเราสั่งมาตามนั้นน่ะ มันจะเกินเยอะมากเพราะว่าไอ้เคสที่230ก็อย่างที่ผมบอกไปคือผมไม่ได้รวมปูนก่อสำเร็จเข้าไปนะครับมันก็เลยทำให้ปริมาณเนี่ยมันเยอะขึ้นมานะครับดังนั้นเมื่อเราได้จำนวนก้อนแล้วเนี่ยเราก็แค่รู้ว่าพื้นที่ที่เราต้องการก่อมันกี่ตารางเมตรเราก็เอา พื้นที่ตารางเมตรคูณกับจำนวนก้อนตรงนี้เข้าไปนะครับสมมุติว่า5ตารางเมตรแล้วก็5คูณ139หรือ140ไปเลยก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้วิธีการคำนวณนะแต่ถ้าสมมุติว่าความหนาปูนเราทำที่สัก2เซนอย่างนี้เราก็เปลี่ยนจาก 0.015 เป็น 0.02 นะครับมันก็จะได้ค่าออกมาอีกค่าหนึ่งอาจจะลดน้อยลงนะอยู่สักประมาณ120ก้อนอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของอิฐ เดี่ยวนะแต่ถ้าเป็นอิฐแฝดเนี่ยจะเห็นว่าความหนาเนี่ยมันจะเพิ่มมาที่ 5.5 วิธีการคำนวณก็เหมือนกันเลยนะครับก็เอา 5.5 บวกกับความหนาปูนก็คือ 1.5 มันก็จะเป็น 7 นะครับ7เซนก็คือ 0.07 คูณด้วยความยาวเท่าเดิมนะก็เป็น 0.16 จะอยู่ตกอยู่ที่ประมาณ 89 ก้อนหรือ 90 ก้อนประมาณนี้ถ้าเป็นอิฐแฝดนะครับอิฐมอญแฝดเนี่ยจะอยู่ประมาณ 90 ก้อนแต่ถ้าเป็นอิฐบล็อกล่ะซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วมันอยู่ประมาณ 13.5 นะครับแต่ถ้าเกิดเราคำนวณด้วยวิธีนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่สักประมาณ 12 ก้อนนะครับซึ่งในเคสของอิฐบล็อกเนี่ยผม ใช้ความหนาปูนอยู่ที่ประมาณ2เซนไปเลยเพราะว่าผมอยากให้เป็นเลขลงตัวนะครับ19บวก2ก็คือ21นะ39บวก2ก็คือ41เพราะว่าความ พื้นที่ที่เราใช้มันคือพื้นที่แนวนี้นะครับก็คือความสูงตรงนี้เนี่ยอยู่ที่19แล้วก็ยาวแนวนี้อยู่ที่39เนาะ ก็จะได้ออกมาที่12ก้อนส่วนถ้าเป็นอิฐมวลเบาเนี่ย ที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วอยู่ประมาณ 8.5 นะแต่ถ้าคำนวณตามคลิปเนี่ยผมแนะนำว่า ให้ใช้ประมาณ8ก้อนพอนะครับถ้า1ตารางเมตรที่เราจะมาก่อเป็นผนังเนี่ยอยู่สักประมาณ8ก้อนครับอันนี้จะเป็น ปริมาณของอิฐต่างๆที่เราจะมาใช้ซึ่งมันจะรวมในส่วนของ ปูนก่อ เข้าไปด้วยนะครับซึ่งมันก็จะทำให้ จำนวนของการสั่งอิฐของเราเนี่ย มันถูกต้องมากยิ่งขึ้นแล้วก็ ไม่เกินจนมากเกินไปนะครับผม ซึ่งที่ผมจะมาแนะนำจริงๆผมอยากแนะนำในส่วนของอิฐมอญมากกว่าเพราะอิฐมอญเนี่ยเป็นอิฐที่เราใช้ในปริมาณที่จำนวนชิ้นที่เยอะนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราไม่คำนวณตามนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสั่งมาเนี่ยเกินนะครับเกินเยอะเลยนะครับแต่ถ้าเราเห็นลองสังเกตดูถ้าเป็นพวกอิฐบล็อกหรือว่าเป็นอิฐมวลเบาเนี่ย มันจะไม่แตกต่างกันนะซึ่งถ้าคำนวณแบบนู้นมันจะอยู่ที่ 13.5 ใช่ไหมครับแต่ถ้าคำนวณแบบนี้เนี่ย มันจะอยู่แค่ 12 ก้อนเองนะครับ แต่ถ้าเป็นอิฐมวลเบาก็อยู่ที่ 8 ก้อน ซึ่งตัวเลขตัวนี้มันบ่งบอกอะไรด้วยใช่ไหมครับ มันบ่งบอกว่าถ้าเราใช้อิฐมอญเนี่ย ปริมาณปูนก่อเนี่ยเราก็จะใช้เยอะกว่านะ เพราะว่าจะเห็นว่า จำนวนของอิฐที่แบบไม่มีคำนวณในส่วนของปูนเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่230 ก้อนนะครับ แต่ถ้าพอมีปูนเข้ามาเกี่ยวข้องปูนก่อเข้ามาเกี่ยวข้องจะเหลืออยู่ที่139เองมันหายไปเกือบ100ก้อน แสดงว่าไอ้100ก้อนที่หายไปคือปริมาณของปูนที่ไปแทนที่มันนะครับ ดังนั้นก็จะเห็นว่าถ้าเราจะมาคำนวณเรื่องของปูนเนี่ย มันก็จะมีปูนที่เอามาใช้ก่อเนี่ยจะสรุปได้เลยว่าปูนที่มาใช้กับงานในส่วนของอิฐมอญเนี่ยจะใช้เยอะที่สุดนะครับ รองมาก็จะเป็น อิฐบล็อกนะครับ จากนั้นก็จะเป็นรองมาน้อยที่สุดเลยก็จะเป็นอิฐมวลเบา เพราะอิฐมวลเบาเนี่ยส่วนใหญ่ผมเห็นเขาก่อกันก็จะใช้ปูนบางๆนะครับ ปูนสักประมาณครึ่งเซนได้นะ ประมาณ5มิลประมาณนี้นะครับ เขาจะไม่ใช้หนามาก ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะสั่ง อิฐมาใช้ในการก่อผนังนะครับผม ก็ประมาณนี้ผมกลัวว่าบางคนฟังคลิปที่แล้วไปแล้วแล้วจะเข้าใจผิดว่าในการสั่ง อิฐมอญเนี่ยจะต้องสั่งมา130ก้อน230ก้อนเลยไม่ใช่นะครับ ถ้าจะสั่งมาใช้ในการก่อจริงสั่งมาแค่ประมาณ139หรือ140ก้อนก็พอนะครับ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความหนาของปูนที่เราจะก่อด้วยเนาะ ก็โอเคนะครับ หวังคิดว่าคลิปนี้จะ เป็นประโยชน์แล้วก็เคลียร์นะครับ ในส่วนของความเข้าใจอาจจะทำให้ความเข้าใจผิดไปด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็ ต้องขอสวัสดีนะครับ